มื้อแรกวันนี้เป็นบะหมี่น้ำอยากกินบะหมี่น้ำบ้าง
น้ำ
ตามมาเลยค่ะ ฟินกับบรรยากาศตอนเช้าที่หมอกลง ผู้คนพลุ่งพล่านตั้งแต่ตอนเช้าเลย บ้างก็ไปส่งเด็กนักเรียน บ้างก็มาซื้อของกินตอนเช้ากันค่ะ ยามเช้าณตลาดห้วยยอดผู้คนพลุ่งพล่าน ส่วนมากก็จะหาของกินที่นี่จะมีหมูย่างโกแก่ข้าวมันไก่ร้านน้องอูข้าวหมูแดงข้าวขาหมูและรับต้มไก่ไหว้เจ้าด้วยค่ะนอกจากนี้ก็จะมีซาลาเปาขนมจีบข้าวต้มพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เป็นกันเองสุดๆ
ค่ะ
น่ารักทุกคนเลยพี่เสื้อสีฟ้าไปเลยค่ะ
ตาม
เราจะไปกินมะหมี่กันหมี่เจ้านี้นะคะ
มัน
ตั้งอยู่หน้าตลาดห้วยยอดค่ะ ตอนเช้าเลยมะหมี่บอกเลยนะคะ
เส้น
เหนียวนุ่มมากเยอะแบบนี้ชามใหญ่แบบนี้บอกเลยนะคะ
เห็น
แบงค์เขียวสองใบเท่านั้นเองนี้เป็นเจ้าดั้งเดิมค่ะ
เจ้า
แม่ค้ายิ้มตลอดเลยความอร่อยอยู่ที่พริกป่นเพราะเขาคั่วบดเอง
ความ
ตักมาเลยหนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำส้มราดนิดนึง แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ อร่อยนัว และที่เด่นที่สุดก็คือเกี๊ยวห่อด้วยหมู อร่อยนุ่มมากเลยค่ะ รอช้าอยู่ทำไมคะ มาค่ะ เรามากินมะหมี่กันค่ะอืมอร่อยมากเลย เห็นพี่แดงกินแบบนี้นะคะ พี่แดงมีตัวช่วยดีค่ะ นี่เลยค่ะ
ค่ะ
โปรตีนเซฟคูลีน ตัวช่วยฟื้นฟูดูแลสุขภาพ แวะผ่านมาห้วยยอดก็แวะทานกันได้นะคะ